แอมแอมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ เอ้ยแป๊บนึง เฮ้ย เลยเฉยอ่ะเราจะมาง่ายๆนะตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟ test เนี่ย ผมก็สงสัยนะว่าเออ ว่าเฮ้ยถ้าหากเราเอาดาบ Shadow เนี่ย ไป หนึ่งหนึ่งกับบอสทุกตัวในโลกหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมา อ่ะก็พูดมากไม่เสียเวลานะก็ดาบ Shadow รู้แหละว่า skill เป็นยังไงนะก็ดูจากคลิปที่แล้วได้เลย ซึ่งเราจะมารีวิวกันโอเค เริ่มจากบอสตัวแรกเลยก็คือ บอส นี่ บอสตัวนี้ก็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 ฆ่าไปเลยอ่ะเนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งตัว นี่เสร็จแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองอยู่ในนี้นะก็ขอรับ quest นิดนึง รับ quest ไป โอเค ตัวที่สองนี่ก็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 ฆ่าปกติเลยก็ฆ่า ปั๊ม ตาย แล้วก็ทิ้ง ฟึบกลับมาต่อไปก็จะเป็นบอส เอ่อขอเอาผลมังกรแบบ นี่เป็นบอสที่มัน drop ไอออสใช่ป่ะเออเป็นบอสที่ drop ไอออส ซึ่งเราจะตีอีตัวนี้เพราะมันนับเป็นบอสเหมือนกัน จึ๊บ ไม่ใช่มันมันมันช็อตทุกตัวเลยมั้งเนี่ย เออ แล้วก็ เออบอสตรงไหนวะ นี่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  มันจะมีบอสตรงนี้อยู่ที่มัน drop ออฟออฟที่มันเฮ้ยไม่ใช่ที่มันจะออฟ ที่มันจะ drop ออฟถ้ามันดับแชงเออ อ่ะตีตีตัวนี้ตีตัวนี้ เฮ้ยทำไมตัวนี้เปลี่ยนไปวะ ปกติตัวนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ ทำไมมีออร่าดำวะช่างมันกัน ตาย เอ้ามีมีเอ้ามี quest ด้วยนี่หว่า อ่ารับ quest รับ quest เวลหนึ่งพันเวลหนึ่งพันสามร้อย อ่ารับ quest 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 โอ้ยคุยเลยนะขนาดนั้นรับ quest เดี๋ยวรอบอสเกิดอีกรอบหนึ่ง อะไรวะเขาคุยอะไรกันในแชทช่างมันกัน เฮ้ยบอสบอสเกิดนาน ปึ๊บ สามร้อยมันแสนละได้ห้าล้าน อี พี นะ ก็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 ได้เยอะอยู่นะเออได้เยอะอยู่ บอสตัวต่อไปจะเป็นบอส บอสอะไรวะ อันนี้นี่นี่บอสฟอป้าเออใช่บอสฟอป้า บอสฟอป้าตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามเมื่อกี้ห้ามดูเมื่อกี้ห้ามดู เราเอาตัวต่อไปเลยละกัน ไอ้เหี้ยแม่งกูไปเจอไอ้เชี่ยนั่นเฉยเลย นะแล้วตอนนี้นะก็เหมือนกับว่าเออเรื่องระบบคงระบบ quest เนี่ยพวกเนี้ยก็จะเริ่มมาละ ใครจะมา เนี่ยเห็นไหมก็จะมีพวกระบบคงระบบ quest อะไรพวกเนี้ยก็ฟาร์มเวลฟาร์มอะไรไปนะก็ทุกคน ซึ่งเขาบอกว่า quest พวกนี้จะมีสตอรี่ลง story ด้วยนะก็ฟาร์มไป ต่อไปเราไปตีไอ้บอสตัวนี้แล้วกันนะไอ้บอส <coughs> บอสบอสที่มัน drop หินเออตัวนี้ ตับเอ้ยไม่ one shot ว่ะแต่ก็สองครั้งตายอ่ะ โอเค ต่อไปเราจะมา เออเราขึ้น บอสแสงเลยแล้วกันเนาะทุกคนเออเราขึ้นบอสแสงเลย โอเคเรามาถึงเกาะบอสแสงแล้ว ซึ่งเราไม่ต้อง set spawn เพราะเราเก่งเกิน ใช่ไหม เอออยู่ไหนวะ น้ำท่อมนี่ไง ได้น้ำท่อมแล้วอ่ะ ตึ๊บ ปึ๊บขออนุญาตใช้ atomic เลยละกัน ตุ่ม เอ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยดวงดีเฉย ดวงแม่งมาว่ะไอ้เหี้ย ดวงเซิร์ฟ test แม่งมา กูตีเป็นสิบกว่ารอบในเซิร์ฟปกติกูไม่ได้ กูตี กูตีกูตีทีเดียวในเซิร์ฟในเซิร์ฟนี่แม่งได้เฉยเลย เออช่างมันแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็น บอสไฟใช่บอสไฟ แต่ก่อนไปตีบอสไฟขอตีบอสมังกรก่อนแล้วกันเราขออนุญาตข้ามขั้นแล้วกันนะก่อนไหนอยู่ใกล้ๆแล้วมันมีบอสก็ขอเอาเลยแล้วกัน โอเค ซึ่งเกาะกะโหลกก็จะเห็นนะว่ามันเปลี่ยนไปนิดนึงก็ไม่นิดละก็ก็เปลี่ยนไปเยอะเลย โอเคขออนุญาตเอา ผลมังกรผลมังกรที่มีคนคนหนึ่งเขาเกลียดแล้วกันนะ ใช้ atomic ไปเลย ซึ่งวันนี้ atomic เนี่ยโคตรแรงเลยนะทุกคนดูนะ มังกรเกือบตายโคตรแรง skill เดียวมังกรเกือบตายคิดดู แรงแรงแบบแรงจัดๆแรงสัสๆอ่ะ โอเคต่อไป เราจะไป เกาะ อะไรวะ จะไปเกาะไหนอ๋อเออเกาะไก่เกาะไก่ใช่ใช่เราจะไปตีบอสไก่กัน ฮะกูก็มีนี่นี่หว่าเออกูลืมไปกูมีดาบวาร์ปแล้ว โอ้โหลืมลืมลืมครับทุกคนโทษโทษ ชื่อว่าแลนที แล้วก็ โอ้ พอดาบมันเยอะไม่ก็หาอะไรไม่ค่อยเจอนะทุกคน ไปเลย atomic เอ้ยทำไมบอสไก่เป็นกันวะทำไมมันขยับอะไรแปลกๆโอเค เอ่อต่อไปจะเป็น เกาะ เกาะเกาะเกาะ หาดาบวาร์ปก่อน นี่ ต่อไปเป็นเกาะนี่กันนะ เออเขาเรียกว่าเกาะอะไรวะ เกาะเกาะ Small Hill เออเออ อ่ามันชื่อว่า Small Hill เนี่ย Small Hill Island นี่จะมีบอสตัวนี้อยู่อยู่ โอเค ขออนุญาตเอาดาบเงาแป๊บ แล้วก็ฆ่า ฟุบตาย แล้วก็ ต่อไปก็จะเอา teleport sword มาแล้วก็โอ้ย cooldown ล็อกหนึ่งทุกคน โอเคต่อไปนี่ ก่อนนี้ไม่มีบอสไหมวะ ไม่รู้เหมือนจำได้นะว่ามันมีเคยมีบอสอยู่อยู่ข้างบนอ่านี่ไงครับบอส นี่ ก็หยิบดาบ Shadow ของเราเหมือนเดิม แล้วก็ฟึบอุ้ยอุ้ยบอสตัวนี้ถึกบอสตัวนี้ถึก โอเคฆ่าบอสตัวนี้แล้วต่อไปจะไปเกาะ เกาะ teleport เอ้า cooldown อีกแล้ว ซึ่งขออนุญาตใช้หมวกเอลแล้วกันนะเพราะว่ากูจะได้ไม่ตาย เออ อันนี้ไปแล้วเนาะแล้วก็วิเลจไปแล้ว เออจะตายจะตายจะตาย เอ้าไอสัตว์มาผิดเกาะโอ้ จบแล้ว มาผิดเกาะโอ้ รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมขาดบอสอะไรอีก ก็ขาดแค่บอสสองตัวนะก็คือ บอสไฟกับบอสเออบอสไฟกับบอสแมกมาเออ ซึ่งก็ไปเลย jungle อ่ะ ซึ่งผมไม่ได้เตรียมเอาไว้กันนะก็ซื้อซื้อสดๆเลย ซื้อสดๆไปเลย นี่นี่ ซึ่งคนที่ไม่รู้นะว่าหมายเลขซื้อออฟดับไฟคืออะไรก็นี่เลยหนึ่งหกหกสาม อ่ะนี่เราจะได้ที่เสก มา แล้วเราก็จะมาเสกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ขอย้ายเอาดาบก่อนครับ โอเคเอาดาบมาแล้วเสกนะครับแล้วก็อะตอมิกนะครับความว่องไวครับ โอ้เกลือได้ผลไฟ โอเคต่อไปจะไปบอสตัวสุดท้ายของเรานั่นเองคือบอส บอสบอสบอสแมกมาอ่า ซึ่งก็ขอเอา magma orb มาแล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนดาบไปเป็นดาบ Shadow ซึ่งคลิปนี้เป็นการฟังแบบน่าเบื่อน่าเบื่อเลยนะว่าเออก็ก็ก็กูก็ขอโทษได้ปะล่ะ มา นี่แหละครับคือบอสที่น่าจะเก่งที่สุดในนี้แล้วละมั้งถ้าไม่นับไอ้เหี้ยบอสมังกรอ่ะ ก็อะตอมิกดูดิจะทีเดียวตายไหม ซึ่งไม่น่าตายหรอก ถึงไม่ตายจริงด้วย เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันฆ่าเดี๋ยวมันฆ่าผม เฮ้ยเฮ้ยอะตอมิกไม่ตายจริงนะเนี่ย แสดงมันถึกมากอ้าว มันตายแล้วหรอ อ้าวตาย ตาย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขอขอรับแป๊บนึง เมื่อกี้คือกูกูคือเมื่อกี้แบบมันมันมองเห็นไม่ชัดอะ มันแบบเฮ้ยมันวันมันวันช็อตจริงเหรอวะก็ก็รอแป๊บนึง โอเค โอเคเราต้องขอบคุณนะเพื่อเป็นมารยาทแล้วก็ ชื่อนี่ เออใครให้โอ้ที่เสกมาก่อนไว้ด้วย นี่นะบอสอยู่ข้างล่าง ตั้ม ตายไหมโอเคบอสตาย สุดยอด อ่ะได้ที่เสกนี่มาด้วย อ่ะที่เสกอุ้ยเอ๊ะได้ได้ได้ผลแมกมาตึงตึง เชียร์ดวงแล้วใครโหให้ให้มาซะเยอะเลยขอบคุณแล้วกัน เราจะไปตีบอสอีกตัวหนึ่งนะก็คือบอส เอ่อบอส บอสอะไรวะเขาเรียกว่าบอสอะไรวะบอสบอสหินเออบอสหิน เฮ้ยทำไมทำไมมันแหลกจังวะ เฮ้ยกูแหลกเฮ้ยกูแหลกโอเคโอเคกลับมาละ เอ่อดาบ warp teleport sword warp ไปเลย Rock Island อ่านว่าไอ้นั่นนั่นอ่านว่า island ทำไมเรื่องของกู ก็ shadow มา เฮ้ย อ๋อ โอ้หยิบดาบมาผิด มาหยิบไอ้ดาบดาบคู่นี่เฉยเลย ดาบคู่ลม อ่ะได้ละ ก็ทำการเสกเลย ซื้อเขาให้มาสองอันเราก็เสกสองตัวแม่งเลย เอ้าหยิบแบบดาบมาผิดอีกแล้วโอ้ โหสภาพ อ่ะนี่ของจริงอะ ตายไหม ตายไหม ไม่ตายเพราะว่าบอสมันมีสองร่างนะไอ้ชิ้นนี้มันมีสองร่าง ไม่แต่มันโดนไอ้กัดก่อนเนี่ยมันโดนอัลตอมิกกัดก่อน โอ้ได้ดาบล็อกมาด้วยโอ้ดีใจมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ โอเคตีอีกตัว ไหนๆเขาก็ให้เรามาสองอันแล้วเราก็ตีเราสองตัว เออเออซอยซอยซอยที่ซอยไม่ใช่หรอกว่าอ๋อโอเค ตายซะเถิด ตั้มตาย ได้ไหมว่าออฟไหมไม่ได้เกลือโอ้ ตีมังกรดีกว่าทุกคนตีมังกรกัน มังกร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  ตีมังกรกันอีกรอบเพราะว่าเขาให้แก้วมังกรเรามาสองอันเนาะก็รักษาใจเขาหน่อย โอเคเราได้ทางด้านของซึ่งอันนี้เราจะให้คนมาตีด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเรา ได้นี่มาแล้ว ตีเลยพวกเอาเลย จัดการเลย ให้มึง ตั้ม อ้าวเฮ้ยดวงดีอีกแล้ว เชี่ยคลิปนี้กูดวงดีจังวะ โยโยโย่ คลิปนี้ดวงดีจัง